จุดเจ็ดได้ปะ
ขอสักลูกเถอะจ้ะ โทรศัพท์เพื่อน มึงก็อย่ามึงก็อย่าโหดนะนึกว่ากูจะโทรศัพท์เคลี้ยงแล้วอารมณ์เสียไงไม่หันมาโทรศัพท์เคลี้ยง
เอ่อทุกคนครับ เดี๋ยวพอเข้า เอ็ม วี ไอ ศรัณยูครับ Double Love ให้ทุกคนค่อยๆทยอยออกไปนะครับ
กสินนักสกิจถาม มึงเร็วมึงเร็ว
รับเงินหน้าเคาน์เตอร์นะครับ
ไม่งั้นป้าจะเอาโทรศัพท์เคลี้ยงนะความโมโห เดี๋ยวนะ
ก็เอ่อจบจากโชว์ปุ๊บนะครับแล้วจะมีการส่งเพลง
เดี๋ยวนะจี
Double Love ของพี่ไอซ์นะครับ ทุกคนก็เดินออกไปนะครับผม
ค่อยๆ แถวเรียงเดี่ยวไม่ต้องออกกัน
ใช่ครับ แล้วก็
เดี๋ยว
ต่อ
ขอเงิน
นะแป๊บหนึ่ง
กันไป
รับเงินที่รปภด้านหน้าได้เลยนะครับ
นะยังเป็นมาม่าอยู่นะแป๊บหนึ่ง ขอประมวลผลอยู่
ขึ้นไป
ขึ้นมาขึ้นมา
ต่อกันไปเหมือนเด็กอนุบาลนะคะต่อกันแล้วพอ
มันหอมอะไรวะมันเป็นแบบแป้งๆอะ
ขอช็อตเดียวแล้วไปเลยดีกว่าจบไป
กลิ่น กลิ่นมันแป้งๆอะ ไดไอซ์เหรอ
ไอ้ไอ้ไง